ไอ้ตัวนี้สองแคปซูลไอ้นี่หนึ่งซอง ครับเวลาเราตื่นมาสมองเราจะสดใส นะครับลองได้นะครับลองไปทานดู วันนั้นเราก็แบ่งของท่านมานะครับบวกครับอันนี้หนึ่งลัง นะครับก็ จ่ายไปแล้วกับประมาณ ไม่ไม่กี่บาทนะครับไม่กี่บาท ถ้าในนามสมาชิกก็ต้องถามท่านหัวหน้านะครับในนามสมาชิกได้นะครับไม่รับรองได้ท่านได้กำไรได้กำไรแบบคือ เขาเรียกร่างกายเราสมบูรณ์นะครับร่างกายเราสมบูรณ์วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทีมงาน มีการนะครับไอ้ตัวนี้อย่าลืมนะครับวิธีการใช้ยี่สิบซีซี ขวดนี้ยี่สิบซีซี แล้วก็ อันนี้ยี่สิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรถ้าบวกกับสองร้อยลิตรสองร้อยลิตรก็เอายี่สิบห้า ไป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 คูณสองร้อยแล้วก็ผสมใส่ถังแล้วใช้สปริงเกอร์ฉีดได้เลยนะครับ ถ้าเราใส่เป็นเป้มันก็มากหน่อยนะครับ ถ้าขวดขวดละ ยี่สิบซีซี สองขวดก็สี่สิบซีซีผสมต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรนะครับ ในนี้ไม่ไม่เป็นอันตรายเดี๋ยวนี้นะครับ พืชผลของพืชอาหารนะที่เราทานนะเป็นผักนะครับเป็นข้าวโพด วิธีทานนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเดี๋ยวนี้จะมีแก๊สนะครับเดี๋ยวนี้ทางสบคเขาจะดำเนิน